Isuzu mu-7 นะครับติดตั้งจอเพดานนะครับเป็นจอเพดานขนาด 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นจอ slim ด้วยนะครับ เป็น ultra slim จาก MMAX นะครับมาดูฮะจอขนาดบางๆแบบนี้พับเก็บแบบนี้ฮะ บางเฉียบขนาด 1 นิ้วนะครับ เปิดครับ ไม่ใช่เปิดธรรมดานะครับสามารถเปิดไปถึงนี้ได้เลยนะฮะ แบบ ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะหักนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนจอหักง่ายนะครับนี่ฮะชัดเจนนะครับแบบนี้จอ ultra slim มีความคมชัดสูงๆนะฮะจอหน้าเล่นอะไรจอหลังเล่นแบบนั้นนะปรับแสงให้ดูเพื่อเห็นความคมชัดของหน้าจอนะครับ โอเคตัวนี้ยังสามารถที่จะมีไฟในเก๋งนะครับแบบนี้นะเป็น LED นะครับ นี่ฮะเปิดตรงนี้นะฮะ นี่ครับ อันนี้ปิดเปิดตามประตูปิดเปิดตามสวิตช์ได้เลยนะครับตั้งไว้ตรงกลางก็จะดับนะครับ โอเคนะครับใครสนใจ ที่จะเปลี่ยนจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอหน้าและจอเพดานมาหาน้าได้เลยนะครับมีสินค้าไว้บริการพร้อมทีมงานติดตั้งมืออาชีพติดตั้งแบบรวดเร็วนะครับไม่เกิน1ชั่วโมงเสร็จแล้วครับ